ชวนเพื่อนๆมาเล่นสนุกกับเต้าหู้ ในเมนูเต้าหู้แช่น้ำปลาราดพริกสดกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะหมักเต้าหู้ด้วยน้ำปลาวีแกนจาก Squid Brand ที่ทำมาจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความอูมามิมาจากสาหร่ายคอมบุและเห็ดชิตาเกะที่กลมกล่อมหอมเหมือนน้ำปลาจริงๆเลยค่ะ แล้วเอาสาหร่ายมาแอ๊บเป็นหนังปลาสักหน่อย คลุกเคล้ากับแป้งทอดกรอบแล้วย่างจนหอม และน้ำราดพริกสดสูตรเนี้ยก็ทำจากน้ำปลาสควิดแบนค่ะ บอกเลยว่าแซ่บเวอร์ ทานกับข้าวสวยที่หุงกับถั่วลูกไก่ เมนูเนี้ยเพิ่งเพิ่งทำครั้งแรก ไม่คิดเลยว่าจะอร่อยขนาดเนี้ย ลองทำทานดูนะคะ